สวัสดีค่ะ มาถึงตอนที่ 6 ของ JP on the Go ในไอซ์แลนด์ วันนี้เราจะไปเที่ยวทางแถบที่มัน contrast กันนิดนึงนะคะ คือเป็นเมืองทางเหนือที่มีหิมะ แล้วก็ยังมีพลังงานความร้อนใต้พิภพอีกด้วยนะคะ ลองมาติดตามรับชมกันนะคะกับตอนที่ 6 ของเรา เมื่อคืนเราแอบเตรียมเสบียงมื้อกลางวันวันนี้ไว้แล้วนะคะ ก็เป็นข้าวกับไข่เจียวนะ แล้วก็จะไปกินกับพวกน้ำพริกอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราต้องเดินทางไกลนิดนึงขับจาก Egilsstadir ไปยังเมือง Akureyri ซึ่งเป็นเมืองเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของทางเหนือก็ได้ค่ะ ข้างล่างยังขาว วันที่ 5 ของเราในไอซ์แลนด์อากาศก็เปลี่ยนกลายเป็นหิมะตกค่ะทุกคน เมียว ตอนเช้ามาก็มารับเราอยู่หน้าต่างเลย เมียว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  เมียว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  เช้าวันนี้ หิมะตกแล้วพอเราขึ้นเหนือมา จากฝนก็ได้เปลี่ยนเป็นหิมะ หลังจากเมื่อวานมีอากาศ sunny day ให้เรา1วัน ตอนนี้เราอยู่บ้านของคุณเอลซ่า แล้วเราก็ได้เข้ามาในเมืองหิมะแล้วจริงๆ ในรถเขาจะให้ที่ขูดกระจกอยู่แล้วนะคะสำหรับฤดูหนาว ถ้ามันมีหิมะตกต้องขูดออก ก่อนนะ ขึ้นได้เลย
มาช่วย
ไม่เป็นไรมันมีอันเดียว
เมียนเดียว
<laughs> ไม่เป็นไร เบาๆอันนี้เบาๆ <laughs> เรามา ทานอาหารเช้านะคะ ตรงนี้เหมือนเป็น โรงนาเก่าหรือเปล่าไม่รู้ใหญ่ๆเลย มีครัวแล้วก็มีห้องนั่งเล่นที่ใหญ่มาก Morning There is snow <laughs> อันนา happy ไหม คุณเอลซ่าทำขนมปังมาให้นะคะ ส่วนอะโวคาโดกับไส้กรอกเราซื้อมาเอง แล้วเขาก็มีชีส มีแยม ให้หลายชนิดเลย ช่วงแรกของการเดินทางวันนี้จะเป็นระยะทางประมาณ 200 กิโลเมตรที่ไม่มีจุดแวะไม่มีพวกห้องน้ำอะไรเลยนะคะ เราก็จะต้องเตรียมตัว plan อะไรกันดีๆนิดหนึ่ง
โอ้ย Amazing โอ้ยสวยมาก
เส้นทางวันนี้กลายเป็นภูเขาที่เป็นภูเขาหิมะรายล้อมรอบตัวเราสวยงามมากๆเลยค่ะ อย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ เวลาขับเส้นทางที่มันมีหิมะ หรือว่ามีการละลายของหิมะแล้วแข็งตัวเพิ่มใหม่เนี่ย พื้นถนนนะคะ มันจะมีลักษณะเป็น black ice ได้ สังเกตตรงพื้นถนนนะ มันจะเหมือนมีน้ำแข็งบางๆเคลือบอยู่นะคะ ซึ่งมันจะลื่นกว่าถนนปกติ
ตอนนี้วิวก็เปลี่ยนอีกแล้วนะคะ กลายเป็น ความขาวเวิ้งว้าง เหมือนข้างๆมันเป็นทะเลสาบมันแข็งด้วย ข้างขวาเนี่ย เดี๋ยวเราจะถึง อะไรนะ Parking de la Chaise Blanche อะไรสักอย่าง <laughs> คือเป็นจุดชมวิวเก้าอี้ขาว อ๋อเราเห็นเศษเก้าอี้ขาวอยู่แล้วนะคะ หรือเปล่า แต่เหมือนเหลือน้อยมาก
อ๋อ ใช่
แต่ไม่เป็นไรคือไม่มีเก้าอี้แต่วิวก็สวยมากเลย
มีขาวเก็บไปแล้ว มีแต่พนัก
ชื่อจุดจอดรถตรงนี้แปลตามตัวก็คือจุดจอดรถเก้าอี้สีขาวนะคะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมีคนเอาเก้าอี้ไม้สีขาวที่นั่งได้คนเดียวเนี่ยมาให้นั่งชมวิวสวยๆบริเวณนี้
ตรงไหนด้วย วิวก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเมฆน้อยกว่านี้เราจะเห็นภูเขาได้ชัดมากกว่านี้ ขับมาก็เหมือนอยู่บน ดาวอังคารก็ไม่มีน้ำไม่มีหิมะเยอะเท่านี้นะ แต่มันเหมือนอยู่นอกโลกมากเลย แล้วถนนสีดำภูเขาสีดำที่มีหิมะสีขาวตกลงมานี่ สวยงามมากๆเลย
เรากำลังมุ่งหน้าไปน้ำตก Dettifoss นะคะ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ย เส้นทางของ Dettifoss บางทีจะเข้าไม่ค่อยถึงนะ เขาจะมีเส้นทางฝั่งตะวันออกตะวันตก หน้าหนาวเนี่ยฝั่งตะวันตกมักจะเปิดมากกว่า
เราอยู่ใน อะไรไม่รู้ขาวๆ <laughs> ทัศนวิสัยไม่ดีเลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่พายุนะ เพราะว่า ไม่ได้มีลมแรง ไม่ได้มีหิมะตก แต่มันเป็นอะไรฟุ้งๆขาวๆเนี่ย
มันก็คือหมอกหนาทึบนั่นแหละค่ะ
เราอยู่ทางไป Dettifoss นะคะ เราก็ยังอยู่ในหมอกเหมือนเดิมนะทัศนวิสัยไม่ดีแล้วก็ถนนค่อนข้างลื่นเลยนะคะ เมื่อไม่กี่วันก่อนถนนเส้นนี้ก็ยังปิดอยู่นะ วันนี้เปิดมาก็จะมีเรื่องมีของเรื่องน้ำแข็งอยู่ที่พื้นถนนค่อนข้างเยอะ ค่อยๆขับไปนะคะ Dettifoss นะคะ เขาบอกว่าต้องเดินไปอีกประมาณ 1 กิโล มีคนเดินไปพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำแล้วตัดสินใจอีกที ตอนนี้เป็นฝนกับหิมะ ปนๆกัน ช่วงระหว่างทางที่เรามาตั้งแต่ Egilsstadir นะคะ แล้วก็ไล่มาจนถึงจุดชมวิวเก้าอี้ขาว แล้วก็มาถึงที่ Dettifoss เนี่ย เป็นระยะทางที่ยาวเหมือนกันนะ แล้วไม่ค่อยมีจุดแวะ ไม่ค่อยมีห้องน้ำ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็เป็นที่หนึ่งที่มาเข้าห้องน้ำได้
หลังจากที่เข้าห้องน้ำเราก็ตัดสินใจว่าเราไม่เดินไปดู Dettifoss ดีกว่า เพราะว่าไม่แน่ใจความยากของเส้นทางที่ตอนนี้มีฝนตกหิมะตกด้วย แล้วก็กลัวว่าเดินไปจะใช้เวลานานกว่าที่คิดค่ะ
มองไปทางนู้นเดินไป 20 นาทีสำหรับเวลาปกติเขาบอกประมาณ 1 กิโลเมตร ถ้าสมมุติว่าเดินจริงเราอาจจะเดินนานกว่านั้นเยอะเลยวันนี้ เลยขอบายก่อน
1 องศาข้างนอก
1 องศาเหรอ
Feel like -4.
มาแล้ว ข้าวไข่เจียว ตัดใจจากน้ำตกมากินไข่เจียวแทน แล้วก็อันนี้เลือกห่อหมกทูน่าของโรซ่ามากินด้วยค่ะ กำลังออกจาก Dettifoss นะคะ ทัศนวิสัยดีขึ้นเยอะแล้ว เราเริ่มมองเห็นทางไกลขึ้นแล้ว น้ำก็สีฟ้า
กลิ่นมาแล้ว
อีก 6 กิโลเมตรนะคะ อีก 6 กิโลเมตรเราจะถึง Mývatn ซึ่งเป็นเมืองที่โด่งดังในแง่ของ geothermal มีพลังงานใต้พิภพเยอะ พอเข้านี่ 6 กิโลจากเมืองเราได้กลิ่นแล้วอะกลิ่นซัลเฟอร์เข้ามาในรถทั้งที่ยังไม่ได้เปิดหน้าต่างเลยนะภูเขาแถบนี้เป็น สีแดงๆด้วยนะคะ มีควันออกมาด้วย ด้วยความที่มีพลังงานซ่อนอยู่ข้างใต้ ทางไป
เราจะสังเกตเห็นภูเขาบริเวณนี้พืชมันจะขึ้นได้ไม่ค่อยดีนะคะ เนื่องจากว่า geothermal เนี่ยนอกจากจะมีซัลเฟอร์แล้วก็จะทำให้เกิดเป็นความเป็นกรดของดินด้วย นี่คือ area ของ Myvatn หลายๆเมืองในไอซ์แลนด์เนี่ยเขาจะมีพลังงานความร้อนใต้พิภพขึ้นมาใช่ไหม แล้วเราก็จะได้กลิ่นซัลเฟอร์ขึ้นมาในอากาศ แล้วก็อยู่ในน้ำประปาของเมืองด้วย แต่เราว่าเมืองนี้น่าจะชนะเลิศเลยเรื่องกลิ่นค่ะ ควันเยอะมากนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นโรงงานหรือเป็นอะไรที่ใช้พลังงานใต้ดินขึ้นมาหรือเปล่า เราเดาว่าควันตรงนี้น่าจะเป็นจากโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพนะคะ
นี่ไงออกมาจากไอ้ปล่องเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยไอ้ปล่องเนี่ย
โหกลิ่นชัดเลยชัด
อื
ตรงนี้ละเหม็น
ม
จริง
จริง อ๋อเนี่ยออกมาเป็นปล่องหลายปล่องเลย
อืม อันนี้ท้องเสียนะ เจอเลยนี่
ตอนนี้ที่ปั๊ม N1 ของ Myvatn นะคะ ก็มีซูเปอร์แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ส่วนมากนะคะ ในปั๊มจะมีห้องน้ำให้เข้า ส่วนก็อาจจะอยู่ในซูเปอร์อะไรพวกเนี้ย แวะเติมน้ำมันกันแล้วเดี๋ยวจะไปขับรถ รอบ น่าจะเป็นทะเลสาบชื่อ Myvatn นะคะ น่าจะชื่อเดียวกับเมืองเลย ทะเลสาบที่เราเห็นตรงหน้าทางเนี้ย
เรากำลังขับไป กรอตจ้าหรืออะไรไม่รู้นะคะ เป็นถ้ำที่
โจเคโก
ถ่าย Game of Thrones เนาะที่เป็นถ้ำแล้วก็เดินลงไปนิดนึงมีน้ำร้อน ที่เป็นฉากจอห์นสโนว์กำลังแช่น้ำ กับใครสักคนอยู่นะ
แฟนคนแรก
ใครคนแรกอ๋อที่เป็น Wild People เลย
เออ ใช่
ตอนนี้ห้ามแช่แล้วนะคะที่นี่เพราะว่าสมัยก่อนตอนถ่าย Game of Thrones เนี่ยที่ฉากที่จอห์นสโนว์มาแช่เนี่ย น้ำมันยังไม่ร้อนมาก แต่ด้วยการที่แผ่นดินที่นี่มันมีเคลื่อนไหวตลอดเวลาแล้วเหมือนมีภูเขาไฟระเบิดเรื่อยๆเนี่ยทำให้ตอนนี้น้ำมันร้อนจนกระทั่งไม่สามารถแช่ได้แล้วค่ะ
ถ้าจะได้มุมสวยๆเหมือนภาพยนตร์นะคะ จะต้องลงสเต็ปหินหลายขั้นเหมือนกันนะคะ ลงไปเพื่อถ่าย ซึ่งมันมีหิมะอะไรอยู่ แล้วก็ที่ค่อนข้างแคบ เราเลยส่งตัวแทนแค่คนเดียวลงไปถ่ายนะคะ
ส่งตัวแทนนะคะ ตัวแทนหมู่บ้านไปถ่ายรูป นี่ เดี๋ยว
มีควันมีควัน เห็นไหม
นี่ใช้ได้ เดี๋ยว insert รูป
ใช้ได
ส่งตัวแทน้เขาตรงหน้านั่นนะคะ ก็คือปากปล่องภูเขาไฟที่เรายังจำชื่อไม่ได้ แต่ก็เป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ดังขึ้นชื่อของย่าน Myvatn แห่งนี้ด้วยนะคะ สามารถจริงๆเราสามารถเคยดูรีวิวนะ สามารถเดินขึ้นไปปล่องภูเขาไฟแล้วก็เดินเล่นรอบๆได้เลย ดูจากขนาดตรงนี้แล้วรู้สึกว่าใกล้มากนะคะ เราไม่ใช่ใกล้มาก <laughs> ใหญ่มาก เราคงจะเดินไม่ไหว ใหญ่โตจริงๆ
ไปไหนต่อ
ก็จะไป Mývatn คล้ายๆเป็น Visitor Center ค่ะ ก็คือจะขับรอบทะเลสาบ Mývatn ไป ดูวิวนะ แต่เหมือน Visitor Center ยังไม่เปิด เพราะยังไม่เข้าฤดูร้อน
เราดูใน Google Map ตอนนี้ Visitor Center ปิดถาวรไปแล้วนะคะ แต่ก็คิดว่ายังสามารถขับไปดูวิวบริเวณนั้นได้นะ ระหว่างทางก่อนจะถึง Visitor Center นะคะ เราจะผ่านจุดชมวิวตรงนี้นะ ที่ชื่อว่า Lake Mývatn Panoramic Viewpoint ก็เป็นจุดที่ชมทะเลสาบ Mývatn ได้สวยงามจุดหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเส้นทางท่องเที่ยวขับรถทางตอนเหนือของไอซ์แลนด์เขาก็มีส่วนที่เรียกว่าเป็น Diamond Circle นะคะ ซึ่ง Lake Mývatn ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Diamond Circle ด้วย รวมทั้งเมือง Húsavík ที่ไปดูปลาวาฬ แล้วก็ Dettifoss ที่เราพลาดไปเมื่อเช้าก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
จุดนี้เหมือนเป็นแต่ก่อนเป็น Mývatn Visitor Center นะคะ แต่ตอนนี้ temporary close ดูท่าทางอาจจะปิดแบบปิดถาวรนั่นหรือเปล่าไม่รู้ จริงๆมันจะเป็นจุดที่สามารถชมพวกปากปล่องภูเขาไฟเทียมได้สวยงามชัดเจนนะ วันนี้อยู่ดีๆก็หมอกลงอีกแล้วผ่านไป 5 นาที อากาศเปลี่ยนได้รวดเร็วมาก
บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่สามารถชมปากปล่องภูเขาไฟเทียมได้ดี ปากปล่องภูเขาไฟเทียมคืออะไรนะคะ มันก็คือ เวลาภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีลาวาไหลออกมาใช่ไหมคะ แล้วลาวาพวกนี้พอมันไปคลุมอยู่บนพื้นที่ที่เป็นน้ำอะค่ะ แล้วมันเป็นลาวาที่ร้อน มันก็จะทำให้น้ำที่อยู่ข้างใต้เนี่ย มันเดือดขึ้นมา ปุดขึ้นมาเป็นฟองเหมือนฟองอากาศ เราก็จะเห็นว่าปากปล่องภูเขาไฟเทียมมันก็จะมีลักษณะเป็น เหมือนภูเขาหลายๆอันผุดขึ้นมานะคะ แต่มันจะขนาดไม่ใหญ่เหมือนภูเขาไฟจริงๆ วันนี้หมอกลงหนานะคะ เราก็มองไม่เห็นปากปล่องภูเขาไฟเทียมเท่าไหร่ วันที่อากาศดีน่าจะสวยมากเหมือนกันบริเวณนี้
ถ้าไม่มีหมอกนี่เราว่าทางขาวๆทางซ้ายเนี่ย จะมองเห็นทะเลสาบแล้วก็เกาะแก่งที่สวยงามได้อีก น่าจะสวยมากเลยล่ะค่ะจุดนี้ แต่วันนี้อยู่ๆก็ มองมาจากไหนอีกแล้วก็ไม่รู้ ถือว่ามาชมทะเลหมอกแล้วกัน ตอนนี้เราออกเดินทางกำลังจะไป Godafoss นะคะ น้ำตกของเทพเจ้า เราก็ทำการบนบานศาลกล่าว <laughs> กับท่านโอดินท่านตอและอะไรนะ
เรย่า
เฟรย่าอยู่นะคะ ขอให้เราได้เห็น Godafoss ด้วยนะคะ
พอขับมาใกล้ถึง Godafoss เราก็ว่าคำอธิษฐานเราก็พอดูจะเป็นผลอยู่นะคะ
ขอบคุณแล้วค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ที่จอดของ Godafoss ดูจะมี2ฝั่งนะคะ เราขอเลือกบริเวณที่ดูจะมีห้องน้ำแน่ๆก่อนตอนนี้
ที่จอดตรงนี้จะเป็นที่จอดที่มีร้าน ขาย souvenir นะคะ มีห้องน้ำอะไรอย่างงี้นะ ของ Godafoss มองเห็นไกลๆตรงนู้นแล้วค่ะ แต่เดินไกลหน่อย ห้ามโดรนทุกที่ <laughs> No drone
ที่มาของชื่อน้ำตกนี้ก็มีประวัติที่น่าสนใจนะคะ ก็คือสมัยก่อนชนเผ่าที่อยู่ในไอซ์แลนด์เขาจะนับถือ Old Norse Religion คือจะนับถือพวกเทพเจ้าโอดิน ตอ โลกิ เฟรย่านะคะ แต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ย เขาโดนขู่ว่าจะโดนนอร์เวย์มาบุก ถ้าสมมติว่าเขาไม่เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ ซึ่งมันก็มีการประชุมกันที่อุทยานแห่งชาติติงวาเลียที่เป็นรัฐสภาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าโอเคเราจะเปลี่ยนเป็นคริสเตียนนะคะ ทำให้เขาต้องเอารูปปั้นเทพเจ้าเก่าๆของเขาเนี่ยมาทิ้งที่น้ำตกแห่งนี้ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อน้ำตกเป็น Godafoss นั่นเอง
เดี๋ยวกลับแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปที่เมือง Akureyri กันแล้ว โอ้เราใกล้จะถึง Akureyri แล้วค่ะ ออกจาก Godafoss มามีทะเลสาบเล็กๆ มี background เป็นภูเขาหิมะ พอมีแดดออกแล้วอะไรก็สวยไปหมด
เดี๋ยวทางเข้าเมือง Akureyri นะคะ มันจะมี2ทางนะ แยกซ้ายคือจะผ่านอุโมงค์เสียเงิน แยกขวาจะไม่เสียเงินแต่อ้อมกว่าค่ะ
15 กับ 31 กิโล ประหยัดร่นระยะทางไป 15 กิโล 16 กิโล
ถ้าเลือกเส้นทางผ่านอุโมงค์ค่ะ จะร่นระยะทางไปได้ประมาณ 15-16 กิโลเมตร อย่าลืมนะคะ ถ้าเลือกเส้นทางผ่านอุโมงค์เพื่อเข้าเมือง Akureyri จะต้องชำระค่าผ่านทางนะคะ โดยชำระในเว็บ tunnel.is นำทะเบียนรถเรานะคะ เข้าไปกรอกแล้วก็กรอกชำระเงินได้เลย 24 ชั่วโมงก่อน หรือว่าหลังจากผ่านอุโมงค์ก็ได้ ถ้าเราไม่ชำระเนี่ย เราจะไปโดนปรับที่บริษัทเช่ารถนะคะ เรามาถึง Akureyri กันแล้ว รู้ได้ยังไงก็ดูจากที่มันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของไอซ์แลนด์นะคะ แล้วก็อีกอย่างคือไฟจราจรรูปหัวใจอันนี้นี่เอง วันนี้เราจะเปิดครัวใหญ่กันหน่อยนะคะ แล้วก็เลยมาแวะซุปเปอร์อีกรอบ เตรียมเสบียงกันอีกหน่อยค่ะ
ซื้ออะไรไปบ้าง กุ้งแช่แข็ง ไก่ นี่ K16 อพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นห้อง one bedroom ใหญ่ทีเดียว นี่ห้องอาบน้ำ เป็น shower แล้วก็ ตรงส่วนครัวกับห้องนั่งเล่นเนี่ยใหญ่อยู่ ครัวก็มีทั้งไมโครเวฟ ตู้เย็น เตาอบ เตาไฟฟ้า อ่างล้างจาน แล้วก็ตรงนี้ถ้านอน เยอะหน่อยก็จะมี sofa bed ให้ด้วย อันนี้ ต้มข่าไก่ วันนี้เลี้ยงใหญ่มีปลาย่าง นี่หอยลาย น้ำพริกทูน่า ผัดมาม่า <laughs> ของพรุ่งนี้แต่ว่าเอามากินก่อน ต้มตำ แล้วก็อันนี้ต้มข่าไก่หม้อยักษ์
ดูน่ากินมากหอมมาก
Happy birthday
Enjoy ค่ะ
<laughs>
ไปที่ไหนก็อดที่จะคิดถึงอาหารไทยแล้วต้องทำอาหารไทยกินไม่ได้นะคะ ตอนหน้าเราจะพาคุณไปเที่ยว Akureyri กันนิดนึงนะคะ กับเมืองทางภาคเหนือ แล้วก็ออกเดินทางไปทางฝั่งตะวันออกของไอซ์แลนด์อีก ยังมีวิวสวยๆ มีแคนยอน unseen ที่เราจะพาคุณไปดูนะคะ ติดตามรับชมกับ JP on the Go ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ